ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล ฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด นะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ขึ้น เก้า ค่ำเดือน สอง ปีเถาะ วันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้ แต่ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าท่านใดต้องการที่จะหาฤกษ์ <coughs> ที่ดีจริงนะ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับนะ โอเคนะ เออ ร่ำรวยร่ำรวยนะ รีบๆรวย นะครับ แต่พออาจารย์ทำคลิปดวงรายวันล่วงหน้า เพื่อให้คุณจะได้ไปวางแผนชีวิตนะครับ ระมัดระวังตัวได้ นะ สัก สองสาม วันเนี่ย นะครับ แต่ก็ขอให้ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะ ในช่วงนี้เนี่ยก็คือ การหางานมันก็หายาก นะครับ และหลายคนมาดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยนะ เป็นคนบางคนก็จบใหม่มั่งแหละ โน่นนี่นั่นจบมาแล้วยังไม่มีงานทำ มาถามว่าจะได้งานไหม นะครับ เออ บางคนก็มีโอกาสที่จะได้ บางคนอาจจะต้องรอไปปีปีอีกหกเดือนอย่างเงี้ย เออ มันก็แล้วแต่จังหวะโอกาสของชีวิต นะครับ แต่ก็ขอให้ต่อสู้ต่อไปนะ ชีวิตคนเรามันต้องสู้ ต้องดิ้นรน ถึงจะประสบความสำเร็จ นะครับ และในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระ นะครับหรือวันธรรมสวนะเนี่ยในการถือศีลฟังธรรม สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับเอออย่างน้อยๆในฆราวาสเนี่ยคุณก็ต้องมีศีลสักห้าข้อนะ คุณจะประสบความสำเร็จ นะครับเออก็ขอให้คุณโชคดี นะเพราะฉะนั้นมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นเก้าค่ำเนี่ย ก็เหมือนลักษณะเหมือนขึ้นเจ็ดค่ำแต่ก็จะเป็นจริงเร็วขึ้น นะครับความฝันดีหรือร้ายก็จะเป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมดในดวงชะตา นะครับต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ นะ ในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นสวัสดีมากสาหัวใหม่วันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่วันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคมีลาภนะครับ ในดวงชะตา นะต่อมาอย่างรวดเร็วเลยมาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุไม่ว่าคุณอธิษฐานสิ่งใด ขอให้ประสบความสำเร็จในสามวันเจ็ดวันหรือโดยเร็วที่สุดณบัดนี้เถิดสาธุด้วย นะครับ ได้เซียมซีใบที่หกสิบสามโชคชะตาท่านในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับท่านจะได้ทั้งลาภยศเกียรติสรรเสริญมีความสุข นะครับเออมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ของคุณเนี่ยนะครับก็มีโอกาสประสบความสำเร็จขอให้คุณใช้ความพยายามต่อไปพูดถึงในเรื่องของความรักเนี่ยคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นรักรักด้วยกันเนี่ยด้วยด้วยดีนะครับแต่ก็อาจจะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเลิกลาหย่าร้างกันในที่สุด นะ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้ถือว่าช่วงแรกเลยจะราบรื่น ซื้อง่ายขายคล่องได้ผลกำไรดี นะครับเอ่อต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานคุณก็มีโอกาสหางานทำได้แต่จะเป็นงานเพียงชั่วครั้งชั่วคราว นะครับมาพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบก็ถือว่าไม่ค่อยดีนักในเรื่องของคะแนนสอบ ในวันนี้ นะครับแล้วก็พูดถึงดวงชะตาสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี่ก็จะดีขึ้นคุณจะหายเป็นปกติในไม่ช้า นะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรค หัวใจโรคท้อง แล้วก็โรคชราเออโรคชราแหม ไม่ไหวเลยนะได้ยินแล้วมันสะเทือนใจเหลือเกิน นะ โอเคต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสีเนี่ยสีที่ควรเว้นนะครับให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้มสีฟ้าสีแดงสี ขาวสีเขียว นะครับสีที่ดีสุดก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ นะครับในดวงชะตาทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศที่ไม่ดีก็ตกเฉียงใต้ ในดวงชะตานะครับ ตัวเลขที่คุณสามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับในวันนี้ก็จะมี เลขหนึ่งหกห้าแต่แต่ หนึ่งหกห้าแต่แต่ นะครับต่อมามาพูดถึงดวงคนเกิดวันพฤหัสประจำในวันนี้ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความรู้สติปัญญาที่ดีมีความสามารถ นะครับสมัครงานได้งานการสอบการแข่งขันก็ผ่านประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จจะมีสังคมซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับโรคลมทุกชนิดรวมถึงโรคเวรโรคกรรม นะครับต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ถือว่าดวงคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรง นะคนวันอาทิตย์คุณก็จะมีโชคลาภ ความสำเร็จวิ่งเข้ามาหาคุณเนี่ยอย่างง่ายๆในดวงชะตา นะครับต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ถือว่าเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อย นะครับเออเพราะฉะนั้นคุณต้องอดทนต่อสู้คุณจะประสบความสำเร็จ นะครับมีโอกาสที่จะมีเงินมีทอง ต่อมาคนเกิดในวันอังคารเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจนักในดวงชะตาทำอะไรไปแล้วก็มักไม่ค่อยจะ สมหวังสักเท่าไหร่นะครับก็ขอให้คุณทำให้ดีที่สุดละกันของคนที่เกิดในวันอังคาร ต่อมาคนเกิดในวันพุธนะครับโดยชะตาคุณเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม จากมิตรและสังคมทั่วไป นะครับผู้ใหญ่หรือบุคคลที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยจะเป็นคนที่พูดคุยเก่ง ผิวขาวหรือขาวเหลืองรูปร่างท้วม นะครับเป็นคนที่ใบหน้าออกแป้นๆเนี่ยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณต้องระวังเรื่องปัญหาความเสียหายต่างๆนะครับที่มีเข้ามาแทบตั้งตัวไม่ทันเนี่ยในดวงชะตาคุณให้ดูแลในเรื่องของทรัพย์สินตรวจสอบให้ดีมักจะเก็บทรัพย์สินไว้ไม่ค่อยอยู่ นะครับในดวงชะตาและในช่วงจังหวะนี้ถ้าคุณไปงานศพอะไรก็แล้วแต่ไม่ควรไปนะ เออควรใส่ซองไปให้แทนจะดีที่สุดนะครับในดวงชะตา นะโอเคต่อมามาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาว Today นะครับ ดาว Today ในวันนี้เนี่ยนะก็จะมีเฉพาะดาวพระจันทร์ จันทร์ย้ายราศีช่วงเวลา เจ็ดโมงสี่สิบแปด จันทร์ก็เข้าสู่ราศีพฤษภเล็งชาวลัคนาราศีตุล มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปากทำอะไรก็จะสมหวัง ประสบความสำเร็จนะครับ โอเคต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ ดวงชะตา นะครับราศีจักรในดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยราศีเมษดาวการงานก็ยังอยู่ภพลาภะ นะครับวันนี้ต้องระวังความเสียหายปัญหาเก่าๆที่เกิดขึ้นจากงานหรือสิ่งที่คุณทำต้องระวังนะครับส่วนดาวการเงินคุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายให้ระวังการถูกฟ้องร้องถูกร้องเรียนนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ย นะดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพสู่ภะวันนี้คุณอาจจะเบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดังใจ อาจจะเหนื่อยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภคนพฤษภดวงชะตาคุณเนี่ยดาวพระราหูก็อยู่ลาภะ นะครับการงานของคุณเนี่ยในวันนี้ นะก็ถือว่าจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทาง นะครับส่วนในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ย นะอิทธิพลดาวพุธก็เป็นมรณะมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับในเรื่องของ ความรักเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวอังคารเนี่ยก็อยู่มรณะ นะช่วงนี้เรื่องของความรักคุณก็ไม่ได้คุกคีหรือพูดคุยอะไรกันสักเท่าไหร่ในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน คนเมถุนดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวพฤหัสบดีคุณก็อยู่ภพลาภะ นะการงานของคุณก็ถือว่าดีมั่นคง ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของความรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้ นะส่วนดาวการเงินการทองดาวพระจันทร์เนี่ย นะครับเออก็อยู่ในภพลาภะแล้วก็เป็นปฐมเกณฑ์จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับในสังคมนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎคนกรกฎดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวอังคารก็เป็นอริอยู่ ดาวการเงินมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม นะครับแต่คุณก็จะได้รับกลับเข้ามาด้วยเช่นกันนะเออส่วนดาวคู่ก็ต้องประคับประคองนะครับอย่าทะเลาะกันดีที่สุดนะถ้าเรื่องความรักของคน ราศีกรกฎเนี่ยคุณจะดีขึ้นก็คือช่วงกรกฎาหกแปดไปไม่ พฤษภาหกแปดไปถึงจะดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์คนสิงห์ดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวพระศุกร์ก็อยู่พันธุ การงานก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีนะครับ ได้รับมอบหมายส่วนการเงินของคุณเนี่ยดาวพุธ แล้วก็มีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารหรือสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เจ้าชะตาให้ความสนใจก็ได้ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันย์ คนกันเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยในวันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงาน นะครับส่วนการเงินทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะในเรื่องของความรักก็ต้องระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วยเช่นกัน นะครับหรือสุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลคนตุลดวงชะตาคุณในดาวพระจันทร์ก็มาเล็งลัคนา ทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม จะมีสิ่งที่ดีๆคือดีๆเข้ามาในชีวิตในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารจะมั่นคงขึ้น ส่วนการเงินการทองของคุณเนี่ย นะครับก็ขอให้ทำให้ดีที่สุดจะประสบความสำเร็จนะครับ เอ่ออย่าไปคิดมากต่อสิ่งใด ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนพิจิกดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยอิทธิพลดาวอาทิตย์ก็อยู่สหัชชะ มีเกณฑ์การเดินทางติดต่อสื่อสารดีเรื่องงาน ส่วนด้านการเงินดาวพระราหูในดวงชะตาคุณก็อยู่ภพปุตตะ นะครับคุณจะสนใจในเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนู่นนี่นั่น นะครับที่คุณจะซื้อเข้ามา เอ่อส่วนด้านความรักเนี่ยคู่ครองก็กุมรักอยู่ นะดูแลเอาใจใส่คุณดีในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศี ธนูคนธนูดวงชะตาคุณในเรื่องของ การงานเนี่ยนะครับดาวพุธก็กุมรักวันนี้งานจะมีคนยืดหยิบยืดโอกาสงานที่ดี นะครับมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารงานเข้ามาแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูด ส่วนดาวการเงินดาวพระเสาร์คุณก็อยู่สหัชชะ นะครับการเงินจ่ายและเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ ดวงชะตาคุณให้ระวังนิดนึงอย่าไว้ใจในเรื่องของเพื่อน นะครับในดวงชะตา ส่วนด้านการเงินการทองก็มีโอกาสที่จะมีทั้งรายรับรายจ่ายเข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรคนมังกรดวงชะตาคุณเนี่ยดาวพฤหัสบดีอยู่ดึงดวงเนี่ยเอาอยู่ทุกอย่าง นะครับทั้งองค์เกอุดมคีนปทุมคีนทำอะไรก็จะสมหวัง นะครับเออแล้วก็ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยดาวพระราหูเนี่ย นะคุณจะต้องเดินทางติดต่อสื่อสารถึงจะได้ลาภประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของคำพูด นะครับงานคุณก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวต่อมา ชาวลัคนาราศีกุม คนกุมดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพล ดาวอังคารเนี่ยก็เป็นเกษตรและเป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือน ถือว่าดวงชะตาคุณก็จะสมหวังนะครับมีความมั่นคงในเรื่องของการงานที่ดี นะส่วนด้านการเงินเนี่ยอิทธิพลดาว พฤหัสบดีของคุณเนี่ยก็อยู่สหชะมีเกณฑ์การรายจ่าย นะครับในเรื่องของภาษีสังคมต่างๆหรือการเดินทาง นะครับในเรื่องของความรักเนี่ยดาวคู่ครองก็เป็นวินาศ นะครับช่วงนี้ดาวคู่ครองไม่ค่อยดีถ้าคุณจะไปร่วมหุ้นส่วนกับใครเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับเพราะดวงชะตาคุณจะต้องทำด้วยตัวของคุณเองถึงจะดีประสบความสำเร็จนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน คนมีนดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับ อิทธิพลดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยก็ถือว่าจะได้เงินจากงานประสบความสำเร็จ นะครับ ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามา อุปสรรคปัญหาจะนำลาภมาให้ นะครับ เออ ก็ขอให้โชคดีในส่วนในเรื่องของความรักในคู่ครองก็ใช้การช่วยเหลือสนับสนุน ด้านการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ โอเค อันนี้ครบ สิบสอง ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งคุณจะได้อะไรนะครับทุก คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งคุณได้ฟ้าหนึ่งไม้เท้าครับ สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ การเงินคุณจะได้เงินดีไม่มีอุปสรรคนะ ส่วนความรักคุณก็มีเกณฑ์การที่จะเริ่มต้นรักครั้งใหม่นะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองคุณจะได้อะไร ดวงชะตาได้ราชาถือเหรียญนะครับ ถือว่าดวงคุณในเรื่องของฐานะชีวิตความเป็นอยู่ ก็ถือว่ามั่นคงดีในดวงชะตา นะครับ แต่ก็อาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง นะ ส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็มีความพึงพอใจซึ่งกันและกัน ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ ต่อมาก็เลือกไพ่ใบที่สามคุณจะได้อะไรฟับ ใบที่สามคุณได้ราชินีถือถ้วย นะครับ ถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยก็อยู่ในทิศทางที่ดี นะครับ คุณจะมีความสุข นะ มีคนเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ การเงินก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนความรักเนี่ยคุณก็มีโอกาสนะที่จะได้เข้าสังคม และมีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองที่ดีในดวงชะตา ในปีนี้นะครับ โอเค นี่ครบ สิบสอง ราศีแล้ว ท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ